สามสิบเอ็ดหมู่ที่แปดตำบลเวียงจันทร์
ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้จะพามา
อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดหมายเลขการครอบครัวบริจาคหนึ่งร้อยบาทนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับครอบครัวนาดูนญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
เที่ยวชมนะครับ พระธาตุนาดูนนะครับ
แล้วก็อุทิศ
วันนี้เรามีโอกาส
ให้นายประยูร
พามาชมมาไหว้พระธาตุนาดูนนะครับ
แพทองนะคะ ค่าดวงวิญญาณ
พุทธมณฑลอีสานนะครับ
นาย ประยูรสะแพทอง
เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง
ก็ได้เป็นหนึ่งร้อยคนนะคะที่ส่งจากคุณเล็กและแล้วก็นางสาวมาริยานะคะจิตตค่ะที่ได้ทำบุญที่ส่งกุศลให้นะคะ
ของชาวจังหวัด มหาสารคามนะครับและประเทศไทยนะครับ
ก็บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะคะตอนนี้
เดี๋ยวเราก็จะไป
เราได้จุดไฟนะคะอีกสักหน่อยนะคะเราก็จะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็
หยุดการที่บริจาคไฟแล้วนะคะ
พาไป
แล้วก็จะมีไฟ อีกจุดนะคะ
นมัสการพระธาตุนะครับ
ทางฝั่ง
เพื่อเป็นสิริ
ก็สามารถ
มงคลนะครับ
บูชาตรงนี้ได้นะคะ
ไปชมกันเลย
ใน
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมานะครับใกล้
มนต์สวดบทหนึ่งสองบทก็ดีเมิดนะครับ
พระธาตุแล้วนะครับ เราก็มาซื้อ
ที่ บทสวดง่ายๆบทที่สุดนี้สุดนี้สุด
บูชานะครับดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ
โสภะคะวาอะระหังสัมมา
วันนี้งด
สวดบทสวดมนต์ก่อนนอนเทวดาชื่นชอบเทวดาชื่นชม
บริการดอกไม้นะครับ นะครับ เราได้แล้ว
นอนตื่นขึ้นมา
เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระธาตุกันนะครับ
ยิ้มเปื่อยเปื่อยบ่ปวดหลังบ่ปวดเอาพี่น้องเดินทางเข้ามาช่วงเย็นเย็นช่วงบ่ายคล้อย
ตอนนี้เราก็มาเวียนเทียนรอบ พระธาตุก่อนนะครับ
ห้าโมงกว่าแล้วพี่น้องเกือบจะหกโมงแรงแล้ว
ครับ
เอาพี่น้องบางคนกลับไปประกอบอาชีพเป็นแม่บ้านที่ดี เอาตบแรงตบง่ายสู่ครอบครัว
ตอนนี้เราก็ เวียนเทียนรอบพระธาตุนะครับ
สามีกลับไปจากเอาพิจารณาเอาผู้ร่วมเดินทางมาจากสถานที่ต่างๆมาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดมาเติมความรักมาเติมความสุขให้กับครอบครัวเอาพ่อด่าพอดีมาต้อนรับปีใหม่
นี่ครับพระธาตุนาดูนนะครับ
Happy New Year กันแล้วกับเพียเด้ครับพี่น้องคนเป็นก็เพียได้เมื่อยล้าอ่อนเพลียพักผ่อนเนาะครับเนาะพักผ่อนให้เพียงพอ นอนให้หลับหลับสนิทหลับเลิกตื่นถึงเดียวมาขึ้นไปทำงานยุดตามจังหวัดยุดงานที่ต่างท่าน
เราจะเวียนเทียนสามรอบนะครับ
ไปทำงานตั้งใจทำงานรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานของท่านจะเริ่มลงเรื่องได้รับโบนัสมากก็ใส่ให้เป็นประโยชน์หูจักใส่หูจักใจหูจักเก็บหูจักออมเนาะพี่น้อง
เมโยชลีก
เอา พี่น้องได้ร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุน้ำเด้อ
โยนุตรัง อาต
วันที่หินึ่ง
ตอนนี้เราก็ได้รอบหนึ่งแล้วนะครับ
มกราคม เดินทางเข้ามามาเป็นกลุ่มมาเป็นทีมย่ำแรกอากาศสบายสบายอากาศก็ห่อนบ่หนาวอากาศพอด
เราจะเวียน รอบพระธาตุสามรอบนะครับ
ีพอดี อารมณ์คนกับมาแดนออกกำลังกาย รอบๆการเด้อ
ครับตอนนี้เราก็ได้เวียนเทียนครบ
ของที่ให้ ท่านหน้าค้อนเขาของ
สามรอบแล้วนะครับ
บ่ว่าสิไปอยู่ที่ตำบลใดอยู่ภพภูมิใดอยู่ว่าปีปทุมมหาสารคามอยู่ภพภูมิใดก็ตาม
เดี๋ยวเราก็จะไป จุด ธูปเทียนบูชาพระธาตุนาดูนนะครับ
มารับมาส่วนบุญแล้วถ้าหากตกทุกข์กับ ขอให้พ้นจากทุกข์มีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปพี่น้องเขียนบิลบริจาคเอาเงินใส่ตู้นะครับเด้อ อย่าเอาเงินมาให้เจ้าหน้าที่อย่าเอาเงินมาให้ประชาสัมพันธ์มันคลั่มบ่ายเงินบ่ได้เจ้าครับเอาเงินใส่ในตู้เด้อพี่น้องเด้ออธิษฐานขอพรสาธุสาธุเงินของข้าปัจจัยของข้าได้มาโดยบริสุทธิ์ ขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระธรรมขอบูชาคุณพระสงฆ์โดยจิตจำนงตรงต่อนิพพานขอให้คุณแก้วขอให้แคล้วบ่มา
เราก็มาจุดธูปเทียนนะครับ
ขอให้พบนิพพานตลอดไปสาธุสาธุพุทธังเอาสตางค์ใส่ตู้ธรรมังเอาสตางค์ใส่ตู้สังฆังเอาสตางค์ใส่ตู้พุทธังธรรมังสังฆังด้วยเดชอานุภาพถ้าสายบุญไม่ย่างมือแรงเปิดไฟสว่างสวัยสวยงามซุมือนี่ครับมาบ่เหมือนเดิมพี่น้องครับมาแก่งจางปาง ดอกไฟน้ำบานเสาไฟน้ำบานก็ออกดอกที่อ่อนน้ำบานแก่งจางปางย่างคืนแก่
เรียกว่า
ทำไมไม่ให้ฝากกับแจกจ้างป้างนั่นสิคนเปลี่ยนด้วยมารับส่วนบุญดวงวิญญาณจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดจะไปอยู่ตำบลหนองพรามอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดหรืออยู่ภพภูมิไหนก็ตามมารับส่วนบุญแล้วตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์เด้อมีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปขอขอให้คุณบุญอยู่ พ่อตาครอบครัวคำแก้วขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีแต่ความเจริญไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนึกคิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใดพรอันใดเป็นพรอันประเสริฐพรอันใดเป็นพรอันล้ำเลิศต้อนรับปีใหม่ขอให้ร่มไม้และได้มา
นี่ครับ
ทำบุญด้วยอธิษฐานขอพรและปัจจัยใส่ในตู้รับบริจาคไปครับผมไปได้ทั้งสองตู้ครับ
หลังจากเรา ไหว้พระธาตุแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาก็ล่วงมานะครับ มืดแล้วนะครับ
ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับผมกับ
องค์พระธาตุก็เริ่มติดไฟแล้วนะครับ
พระอาจารย์ณัฐวุฒิ นพรัตน์ยากร ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำเราอยากอุทิศส่วนบุญไปให้กับนายสำรวยนางนงรักนพรัตน์ยากรเอาจากบรรพบุรุษ
อันนี้ก็เป็นการลูบฆ้อง
นายสำรวยนางนงรักนพรัตน์ยากรที่มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่พระอาจารย์อุทิศให้อุทิศส่วนบุญไปให้เด้อมารับใหญ่มากได้เคย
เดี๋ยวเราจะไปอีกด้านทิศเหนือขององค์พระธาตุนะครับ
ได้ มารับส่วนบุญทุกขอให้พ้นจากทุกข์มีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปขอขอให้พระ
เก็บภาพ สวยๆมาฝาก พี่น้องนะครับ
เปิดไฟแล้วสวย
อาจารย์ณัฐวุฒินั้น มีความสุขมีความแข็งแรง
ทีนี้มาชม ลูบฆ้องการลูบฆ้อง ดังไหม
คุณจะถามที่มีความศรัทธาใส่ เดินทางเข้ามา
<laughs>
ไม่นานนะครับก็จะ ใช้เครื่องเสียงรถบริการนะครับอย่างทำให้คนทำบุญได้
เดี๋ยวเราจะไปลูบนะครับ
เดินทางเข้ามาก็ยังให้บริการได้อยู่นะครับร่วมทำบุญให้บริการให้บริการจะมีบริจาคครับผมเป็นชื่อที่อยู่ เรียนเยี่ยมตัวแล้ว
ต้องให้มือเหนียวๆนะครับ
พี่น้อง ใส่หลักที่อยู่แล้ว
ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ มาลูบฆ้องนะครับ เรามาชมว่าเราจะดังหรือเปล่าจะมีเสียงดังไหมครับ ครับเราจะลูบฆ้องเพื่อให้
ราศีบ้านควัน
เป็นไงครับพี่น้อง ครับนี่ก็คือเป็นการลูบฆ้องให้มีเสียงดังกังวานนะครับ ว่ากันว่าถ้าใครลูบดังจะมีบุญวาสนาดีนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันเลยนะครับ โอเค นี่ครับเด็กๆก็ เสียงดังกังวานมากนะครับ ตอนนี้ระบบไฟขององค์พระธาตุก็ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมภาพ ไกลๆนะครับ นี่ครับมีโอกาสก็แวะเวียนมา กราบนมัสการขอพรได้นะครับ ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ
แม่น ถ้าซั้นสิฟ้อนแม่กับ ยายกับน้านะน่ะ เออ ถุงหนึ่ง
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็มาด้านทิศเหนือนะครับขององค์พระธาตุ ตอนนี้ประดับไฟส่องสว่างยามค่ำคืนนะครับ สวยงามมากนะครับ มีโอกาสก็เชิญทุกท่านนะครับ มากราบนมัสการได้นะครับ ที่นี่นะครับ พระธาตุนาดูนนะครับอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ ครับทุกคนนะครับนี่นะครับ พระธาตุนาดูนนะครับ หลังจากที่เรา บูชาแล้วนะครับ เราก็จะได้เดินทางกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ